ครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจมาร่วมงานในวันนี้อย่างล้นหลามนะครับแล้วก็ ขอบคุณ การสนับสนุนแบรนด์ FelinaCanino และวิปที่ดีตลอด 9 ปีนะครับ
เป็นการเป็นความคนของพระเอก
ใช่ครับ ดีใจดีใจมากเลยครับ FelinaCanino น่ารักทุกคนมากทีมงานทุกคนหรือว่าแม้แต่กระทั่งตัวผู้บริหารเองก็น่ารักมากๆเลยครับผมเรา happy มากๆที่ได้ทำหน้าที่ในตรงนี้
หยิ่นวอร์ก็เป็นปีที่3แล้ว
ใช่ ครับผมก็อย่างที่พี่กลัฟพูดทุกอย่างนะครับคือน่ารักจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่แฟนๆก็ชื่นชอบเลยนะเพราะว่าทางแบรนด์ต้อนรับแฟนคลับเราทุกรอบเลยอย่างดีมากอย่างที่เห็นก็ขอบคุณมากจริงๆครับน่ารักสำหรับทุกคน
ของผมน้องใหม่ครับเพิ่ง2 ปีแต่ว่าก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็อบอุ่นมากครับทีมงานทุกคนเป็นกันเองมากๆแล้วก็ ดีใจที่แบบซัมเมอร์ได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้คอยดูแลครับ เติบโตมา
อุดมสมบูรณ์ครับอย่างที่ทุกคนเห็นในอีเวนต์เลยครับ
เอา character จัดครับ มี character หมดเลยครับลูกๆของแต่ละคนเดี๋ยวผมก็จะ จริงๆอยู่บ้านคนนิ่งนะแต่มาข้างนอกก็จะตื่นคนกลัวประมาณนึงแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยก็ได้เป็นหน้าแน่นอนแข็งแรง
ตั้งใจมากแต่เราเชื่อฟัง
ครับก็เชื่อฟังแต่ว่างานนี้เป็นงานแรกที่แบบมาเจอคนเยอะมากๆครับอาจจะมีตื่นนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าแบบทำได้ดีครับ ภาคภูมิใจครับ ดีใจมาก พูดได้ไม่เต็มปากเอางี้ก็จะมีมุมซนของเขาบ้างคือเขาเป็นคนชอบทำกิจกรรมมากๆครับแบบใช้พลังงานเยอะมากเราก็เลยพาไปทำกิจกรรมอย่างเช่นทุกวันนี้ก็พาไปเรียนเพิ่มเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ยก็ทำกิจกรรมที่เขาชอบไป ครับ นี่แหละอันนี้
โอเคครับผมก็จะมีทริปไปเที่ยวกับพวกเรานะครับผมทั้งสาม
บวกสี่
สามหกสี่
ต้องว่าอย่างนั้น
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนกัน
ตัว detail เพื่อเข้ามาลุ้นก็มีได้แจ้งบนเวทีไปแล้วบ้างยังไงก็ถ้าเกิดคนยังงงอยู่สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ทางแบรนด์ได้เลยครับ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมเยอะๆครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
แล้วอย่างของแมวแมวของบ้านนี่มีอยู่ไหมคะ ทั้งแมวและหมา
อ๋อแมว ไม่อยู่นะเท่าที่เจอก็จะมีแค่แบบมีอยากรู้จักเป็น feel อยากรู้จักกันมากกว่า
แต่ว่าเป็นตัวเราเองที่ป้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวเกิดอันตรายแล้วเขาจริงๆผลลัพธ์ดีกว่าที่คิดนะ ใช่
ครับผม อ๋อก็อยากรู้จักอะไรครับอยากรู้จักอยากจะทักทายเมื่อกี้ก็แบบสู้ๆไปบนเวทีสักนิดนึงสู้ๆ ใช่ครับ
คิดว่า
ว่าค่ะเป็นไงบ้างกับการที่เลือกพรีเซนเตอร์คนเดิม
เลือกยากมากคือตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าหล่อ เขาก็เลือกไม่ได้เลย
อุ้ย
ก็ลดลงมาแล้วหล่อเท่ากันก็ได้ก็เลยได้3 คน
และอย่างการเป็น
ไม่พูดเล่นนะ
จริงจริง
จริงแล้ววิธีการเลือกเลยนะก็คือเราต้องเลือกคนที่มีแนวคิดตรงกันเพราะแบรนด์FelinaCaninoเนี่ยมีแนวคิดสำคัญสองแนว สองแนวคิดอันแรกก็คือต้องเป็นคุณค่าทางธรรมชาติ คือผลิตภัณฑ์เราเนี่ยจะไม่ใส่ พวก สารสังเคราะห์หรืออะไรเพิ่มเลยจะเป็นธรรมชาติล้วนๆนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยคือจะต้อง ชีวิตสัตว์เลี้ยงกับเป็นสมาชิกในครอบครัว ซึ่งเราก็ต้องสัมภาษณ์แล้วก็คัดเลือกได้ น้องๆสามคนก็คือแนวคิดของเรา
ตอนนี้นะคะในตลาดมีว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของใน
ของเราก็อย่างที่เรียนไปคือเราเน้น สองหลักนี้เราไม่เคยเปลี่ยนแปลง ก็จะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นคุณค่าทางธรรมชาติ แล้วก็ข้อสองคือเราไม่ได้ใส่ใจเฉพาะ ร่างกายของสัตว์เลี้ยงแต่ว่าอารมณ์ของสัตว์เลี้ยง คืออาหารที่มีหลากหลายเพื่อให้ ไม่ซ้ำซากกัน ครับก็จากที่ เรียกว่าได้รับการสนับสนุนอย่างดีมาตลอดก็สำหรับในปีนี้ก็จะทำการเพิ่ม ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้มีความหลากหลายยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราก็ได้จัดแคมเปญ ร่วมสนุกกับผู้บริโภคในการมีแคมเปญ Yes for Your Pet นะครับซึ่งบนผลิตภัณฑ์ของบิ๊กเนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์2ชั้นสามารถลอกชั้นแรกออกแล้วก็จะสแกนบาร์โค้ดนะเพื่อที่จะ ไป เก็บโทเค็นเพื่อลุ้นรางวัลซึ่งการลุ้นรางวัลก็จะมี3รอบด้วยกัน แล้วก็รางวัลที่1ก็จะได้ไปเที่ยวกับน้องๆ3คน
ก็ขอฝากแบรนด์FelinaCanino และไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับขอฝากผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่รักสัตว์บ้านไหนที่มีน้องหมาน้องแมวเนี่ยแนะนำFelinaCanino นะครับ
ครับผมก็เช่นกันฝากไปด้วยครับเพราะว่าอย่างที่เห็นผลลัพธ์คือลูกๆของเราเนี่ยแข็งแรงมากและอารมณ์ดีนะฮะ ก็อยากให้ เรียกอะไรพ่อแม่พี่น้องที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับก็อยากจะให้ สุขภาพของสัตว์เลี้ยงคุณก็ดีเหมือนกับของเรานะครับ
ผมฝากเรื่อง bib token แล้วกันครับก็อยากให้ทุกคนสะสมไว้เยอะๆแล้วก็ร่วมกิจกรรมเยอะๆเพราะว่าของรางวัลเนี่ยต้องบอกว่า น่าประทับใจมากครับครับผมอยากให้ทุกคนสะสมเยอะๆนะครับ
มองกลาง